สวัสดีครับพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์กับช่องโชคดีมีช่าง Channel นะครับวันนี้เราจะมาดู เครื่องตัดหญ้า เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง กันนะครับตัวนี้ ก็คือปัญหามันมาทีแรกก็คือว่าสตาร์ทไม่ติดติดยากเร่งไม่ได้นะครับติดแล้วก็เร่งไม่ได้ปัญหาก็คือซีลข้อเหวี่ยงฝั่งไอ ชามคลัตช์นะครับขาดนะครับเนี่ยผมได้ทำการเปลี่ยนไปละก็ ตัวนี้ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับพอเปลี่ยนไปแล้วสตาร์ทติดง่าย แต่ว่าปัญหามันยังไม่จบนะครับมันสตาร์ทติดง่ายก็จริงนะครับแต่เวลาเราเร่งลากรอบยาวๆแล้วมันปัญหาก็คือมันชอบวูบดับนะครับวูบวูบวูบคือว่าเร่งแล้วพอเร่งรอบสูงๆแล้วว่าเหมือนมันกินน้ำมันไม่พอนะครับ เครื่องจะวูบและดับไปนะครับตามไอ้ต้นคลิปเลยครับที่ผมให้ดูครับแล้วก็เนี่ยดูตัวนี้มันก็จะอาการเดียวกันครับพอเร่งแล้วก็จะวูบวูบนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอาการของเครื่องนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ในส่วนของอาการก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยครับเรามาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งที่ผมถอดออกนี่คือฝั่งชามคลัตช์นะครับมันก็จะเห็นได้ชัดว่าไอ้ตัวเนี้ย ซีลซีลข้อเหวี่ยงแตกนะครับแล้วก็มันจะมีพวกคราบน้ำมันเศษน้ำมันอะไรเงี้ยเกาะตามแข้งเครื่องนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะเป็นคราบน้ำมันดำๆครับตัวนี้ครับเห็นได้ชัดเจนคือเราเปลี่ยนได้ชัดเจนแล้วเราไปดูฝั่งนะครับเดี๋ยวผมจะถอดฝั่งจานไฟนะครับตัวนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับ เนี่ยมันจะไม่มีคราบอะไรเลยนะครับสังเกต สังเกตยังไงก็ไม่มีคราบนะครับแต่ว่าเราลองลองดันดูนะครับตัวนี้ซีลข้อเหวี่ยงมันหมุนตามนะครับนี่แหละครับสาเหตุที่ทำให้เครื่องเร่งและวูบนะครับคือตัวนี้มันน่าซีลน่าจะแข็งแล้วก็หมุนตามข้อเหวี่ยงไปเลยนะครับแต่ว่ามันไม่รั่วนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับจะไม่มีเศษพวกคราบน้ำมันอะไรอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะทำการล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ เราก็จะใช้น้ำมันเบนซินนี่แหละครับล้างทำความสะอาดนะครับล้างแล้วก็ขัดเพื่อว่าเวลาเรางัดซีลออกมาพวกเศษฝุ่นเศษขยะอะไรพวกนี้ครับมันจะได้ไม่ลงไปในห้องเสื้อสูบของเราหรือว่าไปในไอ้ร่องลูกปืนของเรานะครับเราก็ล้างทำความสะอาดมันออกมาให้หมดนะครับล้างด้วยน้ำมันเบนซินแล้วก็เป่าลมให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอา ไขควงหรือว่าไอ้เหล็กปลายแหลมอะไรก็ได้นะครับเราจะค่อยๆงัดงัดซีลตัวที่แบบมันหลวมออกนะครับค่อยๆงัดออกนะครับเพราะว่า น่าจะงัดง่ายครับเพราะว่ามันหมุนตามแล้วแต่ว่าถ้าซีลมันแน่นนะพวกนี้มันจะงัดออกได้ยากนะครับ นี่ครับผมก็แนะนำนะครับถ้าเกิดว่าใครซีลมันพังไปข้างหนึ่งข้างใดข้างหนึ่งนะครับเวลาถอดเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่า ถ้า เราเปลี่ยนไปหนึ่งตัวแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าอีกตัวมันจะเสียหรือเปล่าเพราะว่าพวกนี้มันมีอายุมันน่าจะมีอายุการใช้งานมาพร้อมๆกันนะครับถ้าไม่อยากเหนื่อยหลายรอบก็เปลี่ยนทั้งสองตัวไปเลยนะครับ ตัวนี้เราจะค่อยๆงัดออกนะครับดูวิธีการงัดนะครับมันก็อาจจะ ออกยากหน่อยนะครับแต่ว่ามันมันออกครับค่อยๆงัดออกนะครับผมตัวนี้ผมใช้เหล็กปลายแหลมนะครับ งัดออกแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นไอ้ไขควงปากแบนนะครับตัวเล็กๆเนี่ยครับงัดออกมาเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากงัดซีลออกไปแล้วเราก็จะมาทำความสะอาดตรงช่องที่ใส่ซีลลงไปนะครับช่องข้อเหวี่ยงนี้นะครับเราจะใช้ ไอ้ทิชชู่ชุบน้ำมันเบนซินนะครับทำแล้วก็ใช้ไขควงดันเช็ดรอบๆนะครับพวกเช็ดคราบน้ำมันคราบ ไอ้ น้ำมันผสมอะไรต่างๆออกนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่ซีลเข้าไปมันจะได้ใส่ได้สนิทนะครับตัวนี้ครับค่อยๆหมุนเข้าไปทำความสะอาดไปนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันจะสกปรกขนาดไหนนะครับช่องช่องนี้นะครับมันจะเป็นคราบน้ำมันสีดำๆเลยนะครับจับติดดูนะครับ เนี่ยเราก็หมุนเข้าไปเลยครับหมุนทำความสะอาดไปเรื่อยๆครับหยอดน้ำมันเบนซินไปเนี่ยครับดูครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่แบบนี้ไปมันมีโอกาสที่ซีลจะลื่นหรือหลวมได้นะครับเพราะว่าพวกเศษน้ำมันอะไรเงี้ยมันยังจับอยู่นะครับเนี่ยเราก็เช็ดสักสองสามรอบนะครับพอเห็นว่าสะอาดดีแล้วนะครับเนี่ยครับเช็คดูก็เดี๋ยวเราก็จะทำการใส่ซีลตัวใหม่เข้าไปนะครับตัวนี้เป็นซีลตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ผมจะทาจาระบีเข้าไปตรง ข้างในนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่ไปซีลมันจะได้ไม่ปลิ้นออกมานะครับเดี๋ยวมันจะรั่วอีกนะครับเนี่ยครับทาเข้าไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เราก็จะสวมลงไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ใส่ง่ายขึ้นนะครับเวลาเราทาจาระบีแล้วก็ขอบรอบนอกผมจะทาด้วยกาวบอลนะครับบางๆนะครับทาบางๆแล้วก็ยัดลงไปนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะทากาวบอลรอบๆรอบเลยนะครับแล้วค่อยๆกดลงไปนะครับ กดเข้าไปในช่องใส่ซีลนี่แหละครับ มันก็จะเพิ่มมันก็จะทำให้ไอซีลแน่นขึ้นนะครับไม่หลุดง่ายนะครับตัวนี้ค่อยๆกดลงไปนะครับ ก็ในส่วนสำคัญของการใส่ซีลนี่ก็จะกดลงไปจนลึกเกินไปนะครับให้พอดีกับจุดเดิมนะครับเพราะว่าถ้ากดลงไปลึกนะครับเดี๋ยวมันจะไปเบียดกับลูกปืนนะครับเวลาเราดึงอ่ะเครื่องมันจะฝืดๆนะครับแล้วก็ลูกปืนมันอาจจะเสียหายได้เร็วกว่าเอ้ยไม่ใช่ลูกปืนซีลนะครับมันอาจจะเสียหายได้เร็วกว่าปกตินะครับก็ลองดูนะครับเนี่ยครับใส่ให้มันเสมอขอบเดิมหรือว่าใกล้เคียงเดิมครับอย่าเอาลงไปลึกเกินไปแล้วกันนะครับลองดูกันครับแล้วก็ใส่แล้วก็ลองดึงดูครับว่ามันฝืดมันแน่นหรือเปล่านะครับ ก็เมื่อเราเช็คซีลเห็นว่าเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะทำการประกอบจานจานไฟนะครับมูเล่จานไฟนะครับตัวนี้ก่อนใส่ก็สังเกตดีๆนะครับมันจะมีตัวลิ่มให้สลักไว้จานไฟนะครับตัวนี้อย่าลืมใส่นะครับเพราะว่าถ้าไม่ใส่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจานไฟเกิดการเคลื่อนตัวนะครับการจุดระเบิดอาจผิดพลาดนะครับเครื่องอาจจะไม่ติดหรือติดแล้วประสิทธิภาพอาจจะไม่ดีนะครับ ก็ ลองสังเกตกันดูนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปใส่จานไฟเข้าไปก็ยึดน็อต เบอร์สิบนะครับหลังจากนั้นก็เดี๋ยวเรามาประกอบไอ ตัวครอบสตาร์ทนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองเครื่องกันครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามา test ฟังเสียงกันดูนะครับตัวนี้ผมขออนุญาตใช้เท้าเหยียบนะครับเพราะว่ามีมือจับกล้องนะครับ โอเคนะครับ เครื่องเร่งรอบยาวได้ไม่สะดุดแล้วนะครับ แล้วก็สตาร์ทได้นิ่มนวลนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เร่งได้สุดนะครับ เร่งรอบไอ้ลากรอบยาวได้สบายเลยนะครับ ไม่วอดไม่ดับแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการประกอบกองแล้วก็ให้เจ้าของเขามารับตัวกลับไปใช้งานต่อไปนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ กับโชคดีมีช่าง Channel แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าจะเป็นวิดีโออะไรก็รอชมติดตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม